กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาว ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ โอ้สุขุสุขคน ยินดีต้อนรับสู่บ้านสองแม่ลูกบ้านนาเด้อ ก่อนอื่นหมดต้องขอโทษขออภัยเนาะ เพราะว่าจะได้พากย์เสียงเนาะ เพราะว่าอยู่ในที่นี่แม่นมีเสียงเพลงเนาะ เลยเปิดบ่ได้ค่ะ นี่ก็แม่นมื้อวันเสาร์เนาะ พร้อมกับอากาศเย็นๆตอนบ่ายตอนแลงเนาะ บ่ายสองบ่ายสาม น้องปลื้มได้มาบ้านเนาะ บ้านเกิดของแม่เพชร แต่ว่านี่แม่นอยู่เรือนของหลานสาวแม่เพชรเนาะ ลูกของป้าน้องปลื้มเอง ที่ว่ามื้อนี้เพิ่นได้มีงานจัดงานเกียมบุญเนาะ สังฆทานเรือนเพิ่น น้องปลื้มก็ได้ได้มาเนาะ มาบ้านสิมาช่วยเวียกงานเพิ่น แต่ว่าตอนเว้นนั่นแม่นเพิ่นกะเกียมแล้ว แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเนาะ เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหาเลยบ่ได้ถ่าย ก็เลยได้มาถ่ายตอนช่วงบ่ายเนาะค่ะ ที่ว่าเพิ่นกะเกียมสิจะเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ หรือว่าขนมจีน <laughs> นี่ก็คือเพิ่นอ่าต้ม ต้มปลาเนาะ เพื่อว่าจะมาเฮ็ดน้ำขนมจีนนั่นเอง อันนี้แม่นปลาดุกเนาะ บ้านน้องปลื้มเอิ้นว่าปลาดุกเด้อ อ่า บ้านพี่น้องเอิ้นว่าปลาอิหยังรู้บ่ น้องปลื้มก็ยังบ่รู้คือกันเนาะ ถ้าว่าไผรู้ก็คอมเมนต์ให้แหน่เด้อว่าสิชื่อคือกันหรือบ่เนาะ ปลาตัวนี้เนาะ ปลาเหล่านี้เพิ่นเสิร์ฟขึ้นมา ป๊าดโธ่ มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ น้องปลื้มก็บ่เห็นดอกตอนเพิ่นต้ม เห็นแต่ตอนเพิ่นเสิร์ฟขึ้นมา <laughs> มีแต่ตัวบักใหญ่คือทรงคือสิมันขนาดเนาะ เราสามารถเฮ็ดได้หลากหลายชนิดเนาะ น้ำ น้ำข้าวปุ้นหรือว่าน้ำขนมจีน สินำปลาบ่หรือว่าสินำปลาอันอื่นมาเฮ็ดก็ได้เนาะ แล้วแต่ไผมักเนาะ อิงตามบางบ่อน ส่วนหลายเพิ่นก็จะเฮ็ด ส่วนหลายเห็นแต่ปลาดุกกับปลานิลเนาะ พอเพิ่นเสิร์ฟมาแล้วมันก็ใกล้สิเย็นแล้วเนาะ ก็สิมาอัน มาใบ้เนาะ ใบ้ก็คือเอาซี้นมันออกจากก้างเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อว่าเราจะเอาไปตำในตอนหน้าเนาะ ตำเลือกบ่ให้มีก้างเลย มีก้างผัดสิคาคอเนาะ นี่ก็คือพี่สมบูรณ์เด้อ หรือว่าชื่อช่องอ่าสมบูรณ์คนว่างงานเอง พี่สาวของน้องปลื้มเนาะค่ะ โอ้ยเว้าลาวซับไทยว่าซั่น <laughs> น้องปลื้มก็สิใบ้คือกัน อีกจักหน่อยเนาะ อีกจักหน่อยน้องปลื้มสิได้ไปเอาพระธาตุกระโตกเนาะ เพื่อสิมาใบ้ซอยอ่าเอื้อยๆเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเราก็สิย่างไปนำกันเลยเด้อ น้องปลื้มสิพาย่างไปเบิ่ง ไปเบิ่งแสงแดดทางหน้าบ้าน <laughs> เนาะค่ะ อากาศลมลมลมเย็นมื้อนี้นะขี่รถมากับแม่เพชรก็พออยากพัด เฮาสองคนพู้นแหละเนาะมาแต่เช้าๆ พัดเย็นๆซะขับรถจักรโอ้ แต่ว่าตอนนี้หาแดดแล้วเท่าแต่มีลมเย็นอยู่ อากาศหนาวแล้วเนาะค่ะ รักษาสุขภาพด้วยเด้อค่ะ ทางพี่น้องนั้นอากาศหนาวแล้วบ่น้อ นี่ก็เป็นทางเดินเฮือนเนาะเพิ่นกะ เฮาสิเข้าไปเอากระโตก แต่ว่านี่แม่นน้ำกะทิเพิ่นคั้นไว้แล้วเนาะ ที่จะเตรียมเฮ็ดน้ำขนมจีนนั่นแหละเนาะค่ะ นี่น้องปลื้มได้กระโตกมาเรียบร้อย น้องปลื้มก็สิได้ไปและเดินทางกลับคืนสู่บ่อนเก่าเนาะ ไปไปปลาก่อน ช่วงนี้หาคลิปยากพี่น้องเอ้ย พักเรียนมาจึงได้มีคลิปกะ มีเวลาจึงได้คลิปเนาะค่ะ สมุนก็เยอะแยะ <laughs> นี่เนาะเพิ่นจะว่าใบปะเบิดแล้วบ่จัก โอ้ใบใบเบิดปะเนาะ เว้าปีนขอโทษขออภัย <laughs> บรรยากาศแสงแดดอ่อนค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาพบกับน้องปลื้มเหมือนเดิมนะคะ น้องปลื้มก็สิมาใบปลาคือกัน อ่า จะเห็นแต่น้องปลื้มเนาะ ส่วนหลายปลาสิบ่เห็น นี่เด้ ตักให้เบิ่งก็ยังมุนๆหน่อยนึง เพราะว่าต้มหลายหลายแล้วมันเปื่อยเนาะ ยังดีแล้วจึงได้ใบง่าย สิเห็นแต่ผู้เสื้อสีทะเลนี่แหละเด้อ <laughs> สีแดงก็เห็นเนาะ บ่มีผู้จับกล้องให้ น้องแม่เพชรเพิ่นเมื่อพักผ่อนแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นนั่งเบิดมื้อ เมื่อพักผ่อนอยู่เรือนของพี่สาวของเพิ่นเนาะ เรือนป้าของน้องปลื้มเอง แล้วเราก็ใบ้เนาะ ทั้งใบ้ทั้งเว้ากันหลายคนน่ะหัวม่วนโนนแซว แต่ว่าบ่ได้ยินเนาะค่ะ ได้ยินแต่เสียงน้องปลื้มนะคะ พากย์เอาเด้อ <laughs> คันบ่มีเสียงเพลงก็สิโอเคอยู่เนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ได้พากย์เอา แนมไปก็เห็นตั้งแต่สมุนบ่อึดบ่อึด นี่ก็บ้านน้องปลื้มมานี่ก็บ่ได้ไกลปานใดเนาะกับเรือนของน้องปลื้มน่ะ นี่แม่นบ้านนกกกเนาะ เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต เพิ่นเฮ็ดงานก็บ่ได้ใหญ่บ่ได้เตเนาะ เป็นแบบฮีตคองประเพณีพื้นบ้านพื้นบ้านเราเองเนาะ แบบชุมชนของเรา แต่บางบ่อนบางที่ก็สิแตกต่างกันไปเนาะ ส่วนหลายบางที่ก็ฮีตคองบ่คือกัน ก็อิงตามเนาะ อันนี้น้องปลื้มก็บ่ค่อยรู้ปานใดเด้อ แต่ว่าทางนี้เราเฮ็ดแบบพอดีพองาม มีแต่ญาติพี่น้องของเราเองเนาะ แบบว่าเฮ็ดตามฮีตตามคองเพิ่น ฮอดโมงฮอดเวลาก็ได้เฮ็ดเนาะค่ะ แบบธรรมชาติ แต่แถวนั้นดีได้เงียบสงบดีเนาะ หลังจากนี้ก็แล้วแหละน้องปลื้มก็ เออ รู้สึกว่าตัวเองใบ้ช้ากว่าหมู่เลย <laughs> คันสิไวก็คือว่าโพดบ่ ใบ้ก็คักอยู่บ่ โอ้ยมันต้องละเอียดเอาก้างออกนำเนาะ จักหน่อยย้านก้างคาคอเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ้านทางบ้านพี่น้องก็ได้มีเฮ็ดแบบเดียวกันอยู่บ่เนาะ งานบุญแบบซี้เนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่นมื้อที่ว่าห้างหากะเกียมเนาะ เพิ่นจะเกียม อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างไว้เนาะ มื้อนี้บ่ว่าจะเป็นขันหมากบอกขันหมากเบ็งบ่อยู่ในเรือนเนาะ แต่ว่าแล้วแล้วน้องปลื้มเลยบ่ได้ถ่าย ก็เฮ็ดช่วยเพิ่นตั้งแต่เช้าๆ เพิ่นจะเกียมไว้เบิด แต่ว่าจะเป็นมื้อพรุ่งนี้เนาะ สิเป็นมื้อที่แท้จริงก็คือจะเป็นมื้อที่ว่าตักบาตรถวายสังฆทานเนาะ ทางเราเอิ้นก็คือตักบาตรพระสงฆ์หั้นแหละเนาะ อืม มื้ออื่นเช้าก็คือได้มาใหม่น้องปลื้มก็ เพราะว่ามื้อนี้หาได้เมือ แต่มื้ออื่นก็มาใหม่ มาตั้งแต่เช้าๆพู้นล่ะคิดง้อพี่น้องเอ้ย ขี่รถลมเย็น คิด คิดง้ออยู่ <laughs> ใบ้ไปใบ้มาก็คือสิแล้วแล้วค่ะบัดนี้ แล้วแท้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ น้องก็ต้องตรวจความละเอียดก่อน แหนมมือแต่กล้องตั้งก็ย้านมันตกอยู่ ตั้งก็ตั้งใส่เก้าอี้ ตั้งใส่ตั่ง คิดฮอดแม่เพชรอยู่ผู้จับกล้องให้ <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ ฮัลโหล นี่ก็คือทางทีมงานเนาะ เอื้อยๆพี่ๆเฮาก็คือลูกป้าลูก อ่า ลูกป้าของน้องปลื้มเองเนาะค่ะเนาะ หลานน้อยก็มีเพิ่นน่ะ มานั่งใบ้ปลาซอยกัน เพิ่นว่ามันจึงแล้วไว อ่างทางหลังนี่น้องจักหน่อยน้องปลื้มสิพาเบิ่งอ่างทางหลังเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งของน้องปลื้มก่อนหลายบ่ <laughs> หลายแฮงบ่ อยากรู้บ่อ่างทางหลังนี่มา เดี๋ยวน้องปลื้มสิพาเบิ่งอ่างเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แม่นอ่างเลี้ยงปลาดุกของเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นเอาขึ้นไปแล้ว มันยังเหลืออยู่ประมาณ ประมาณสิบกว่าโตแหละพี่น้อง โตบักใหญ่เนาะ เพิ่นเลี้ยงเองธรรมชาติของเพิ่น โตใหญ่ๆเด้อ คักอีหลีน้องปลื้มว่าตอนเพิ่นบ่ได้เอาขึ้นน้องปลื้มบ่เห็นแต่กี้ว่าอ่างอิหยัง แต่กี้ว่าที่แท้อ่างปลาดุก จั่งใดสุดท้ายนี้น้องปลื้มก็สิได้ขอตัวเนาะ พู้นทางพู้นน่ะเพิ่นจักต้มอิหยังแบบกะทันหัน เพิ่นว่าใจร้อน <laughs> เนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มาให้กำลังใจน้องปลื้มเด้อค่ะ ฝากชมกดไลค์กดแชร์โฆษณาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ